มีก็แบ่งกันนะ
สวัสดีทุก สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ ตอนนี้ในช่วงบ่ายนะครับอดิศรก็ทำคลิปอยู่มั่วๆแม่ๆแถวนี้นะฮะก็นี่นะครับดีเดย์มานะครับ สวัสดีครับดีเดย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาอย่างมาให้นะครับ
เอาอันแบ็คเวจิครับ
โอ้อดิศรกำลังว่าสิไปหาไปปลูกอยู่บ้านนะครับ ผมโอ้ยขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ป้าไปได้มาแต่ใส่ดีเดย์
อยู่บ้านครับ
มีมีมีอยู่บ้านด้วย
ครับผม
ผมเห็นแอดน้อยบอกว่าพวกนี้มันเป็นเงินเด้ด
ครับ
ีเดย์
แม่น
ซื้อกระถางมาใส่ดีๆนี่มันคือเงินเด้ดีเดย์
ครับผม
เฮ็ดขายออนไลน์ยังได้เลย
อ่า ใช่
อ่าวิธีการเพาะปลูกง่ายใช่ไหม
ครับ
อ่า
แต่แต่ถ้าเอ่อใส่แบบเป็นน้ำไหมพี่
อืม
เป็นน้ำมันจะหัวมันจะแตกง่ายกว่ากัน
อ๋อนะเดี๋ยว
อ่า เพราะว่ามันเลี้ยงในน้ำได้ตัวนี้
เดี๋ยวเอากลับไปจะปลูกใส่กระถางนะครับมีน่าจะมีกระถางว่างอยู่นะครับแบ็กเมจิกนะครับใครหู้ราคาช่วยแจ้งด้วยนะครับ ราคาน่าจะ
เอฟ ซี บอกว่าซื้อ
น่าจะสองร้อยขึ้นละ
อ่า ตอนตอน เอฟ ซี อัน
ครับ
บอกเมื่อวานก่อนนี่เท่าไหร่วะซื้อมาต้นต้นละห้าร้อยห้าห้าร้อยห้าสิบ
อ่า ผมว่าอยู่ว่ามันผมได้ยินเสียงไอ้พี่น้อยพี่เจเขาบอกว่าแบ็กเมจิกมันเป็นเป็นราคานะครับอ่ะขอบคุณดีเดย์นะครับอ๋ออันนี้มันจากต้นนี่ต้นหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
รากก็แตกดีนะ
อ่า
โอ
ถ้าเลี้ยงใน้น้ำเลี้ยงในน้ำมันสิอันรากมันสิแตกออกหลาย
แบบนี้ โอ
อันนี้เลย
้ฮะโอ้รากมันออกดีเนาะ
ครับผม ครับ
นี่กอใหญ่มาอยู่บ้าน
ใหญ่พี่ต้นใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อ ดีเดย์ต้องทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเผื่อมันใครสนใจ
อ่า
ติดต่อดีเดย์ได้เลย
ครับผม
นี่แบ็กเมจิกนะครับอู้ใบมันสวยผมก็เพิ่งเพิ่งเห็นนี่แหละ
อ่า
อยู่บ้านไม่มีไม่ไม่ค่อยได้ยังไม่สนใจแต่ว่าหลังๆมาเริ่มว่าจะหาไปปลูกบ้างละนะฮะโอ้โหขอบคุณนะฮะดีเดย์นะ
ของของพวกผมพวกผมมักเล่นบอลนะ
โอ้แม่นบ่
ครับ
แสดงว่าอ่าเขาเรียกอะไรสนใจเป็นพิเศษก็เลยแสวงหามา
ครับ
นี่แล้ว
อันนี้ อันนี้ไปได้มาจากบ้านมะนาว
ห่านได้ของดีมาโอ้โหตัว
<laughs> ครับผม
เอ้าใครสนใจใครอยากได้แบ็กเมจิกนะฮะติดต่อดีเดย์เด้อพี่น้องนี่
ครับ
นะครับมีของดีอยู่ในมือแต่ว่ามันต้องมีตลาดรองรับใครสนใจนะฮะเพื่อได้เป็นค่านมลูกนะครับเดี๋ยวลูกอะสิเข้าโรงเรียนเนาะ
อ่า แม่นแล้ว ครับ
เนาะเนี่ย
เขาโรงเรียนมันจัด
อ่าเห็นบ่มีค่าใช้จ่ายแล้วเงิน YouTube ก็ยังบ่ได้ <laughs> เอาสู้ๆไปอ่ะ
<laughs> ครับผม
อภัยสนใจอยากติดต่อดีเดย์เด้อนี่เด้อนี่นะแบ็กเมจิกนะครับใครอยากได้นะครับเผื่อได้เพาะพันธุ์ขายเป็นค่านมลูกนะครับ
อ่า ที่แรกพวกพวกพวกผมมามากกับซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เอาซ้ำนี่ล่ะซ้ำของพี่อดิศรแต่เดี๋ยวนี้มันมันใหญ่แล้ว
อืม แม่นบ่
อ่า เต็มอ่างเลย
เดี๋ยวไอ้สิพยายามเอาไปเพาะพันธุ์ให้มันได้คือตัว
ครับ อ่า
<laughs> โอเคครับผมครับขอบคุณครับนะฮะนะคลิปสั้นๆนะฮะก็นี่ได้ของดีโดยไม่รู้ตัวนะฮะนี่แบล็กเมจิกนะฮะโอ้โหไม่เคยคิดว่าฝันว่าจะจะมีจะมีได้ของฟรีพี่ๆมันเป็นราคานะเนี่ย
ครับ
มันเป็นราคานะเนี่ยนะฮะเราใส่กระถางสวยๆเข้าไปเนี่ยมันจากอ่าราคาแบบธรรมดาธรรมดามันจะมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะครับนะฮะยิ่งยิ่งตอนนี้ยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดใช่ไหมนะฮะเอาไปเดินตลาดไปเดินอันนั้นนี่ผมว่ามันไม่ใช่ต้นละร้อยนะเนี่ยมันอย่างน้อยมันร้อยห้าสิบสองร้อยใช่ไหมหรือห้าร้อยนะดีเดย์ยังบอกเลยเมื่อกี้เนี่ยมันห้าร้อยนะครับถ้ามันใหญ่กว่านี้นะฮะนี่ขนาดต้นเล็กๆยังสวยเลยนะครับนะใครใครมีความรู้ด้านนี้บอกแจ้งแอดด้วยราคาเท่าไหร่นะฮะ Black Magic นะฮะ Black Magic ราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวแอดไปหากระถางสวยๆใส่นะฮะเดี๋ยวมาโชว์เดี๋ยวปลูกโชว์ที่บ้านไหมดีไหม <laughs> เดี๋ยวเอาไปต้องต้องไปดูกระถางก่อนเพราะว่ามันจะมีต้นไม้อยู่บ้านที่อ่าที่ต้นไม้ตายแล้วเนาะที่เป็นน่าจะเป็นต้นอะไรของแอดนี่แหละแอดก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวไปหาดูกระถางเปล่าก่อนนะครับนะจะพยายามปลูกให้สวยนะเดี๋ยวจะได้ขยายพันธุ์นะฮะถ้ามันเป็นอ่าแตกกอแตกกิ่งออกมาเผื่อแอดอ่าเพาะพันธุ์ขายดีไหม เอฟ ซี นะฮะหันมาทำอ่าปลูกผักปลูกต้นไม้ประดับบ้าน <laughs> บ้านและสวนโดยอดิศรนะอุ้ยนะแอดมีช่องอีกช่องหนึ่งอยู่นะตอนนี้แอดยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับอดิศรอินฟลูเอนเซอร์นะครับอดิแอดว่าแอดจะทำเกี่ยวกับต้นไม้นะครับซึ่งแอดก็ถ่ายต้นไม้ถ่ายอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะประมาณสองคลิปแล้วนะครับอดิศรอินฟลูเอนเซอร์นะฮะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวแอดจะทำเกี่ยวกับพวกต้นไม้ลงช่องที่สามของแอดนะฮะช่องที่สองนี่ให้น้องนุกนะครับไม่ต้องใช้ตัวพยุงใช่ไหมครับ
ไม่ต้องพี่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่า
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ถ้าสมมุติว่าเรา
วิธีปลูก
เราเอาลงน้ำใช่ไหม
ครับ
เอาลงน้ำเราหากระถางหรือว่าถังก็ได้
อืม
อ่า ที่มันนั่นแบบพื้นที่มันสิออกกว้างๆแหน่จักหน่อย
อ๋อ
มันสามารถที่จะแตกออกได้นะ
มันเป็นคล้ายๆบัวนี่บ่เวลาโดนน้ำแล้วมันแผ่ออกบ่
ครับแม่น
อ๋อ
อ่าเราก็เอาอันก้อนหินก็ได้ มาพยุงมันไว้
เออ
อ่า
ตอนแรก
แล้วเราก็เอาลงน้ำไปเลย
ตอนแรกนึกเข้าใจว่าปลูกแบบไอ้บนบกแล้วก็เอาใส่อันนั้นอันนี้เอาลงน้ำเลยดีเดย์ปลูกคาน้ำคือบัวปลูกคือบัวเลยว่าง่าย
ครับ แม่น
แล้วอันไหนมันดีกว่ากันถามถามดีเดย์ว่าปลูกแบบใส่กระถางแล้วตั้งไว้แล้วหดน้ำเอากับเอาลงอ่างแบบอันท่อปูนแบบนี้ปลูกแบบใดดีกว่ากัน
เอาลงอ่างครับ
เอาลงอ่างดีกว่า
ครับผมมันมันแตกไวกว่ากัน
แล้วมันบ่อันรากมันบ่เน่าบ่
บ่อครับ
อ๋อ
นี่มันจะเป็นรากแบบนี้พี่ถ้ามันแช่น้ำ
เออ
เนี่ย มันจะมันจะป่งไว
บ่แม่นหยังดอกไอ้ายมีอ่างอ่างปลาอยู่หลังบ้าน
เนี่ยมันป่งใหม่เด้
ไอ้เลี้ยงปลาหางนกยูง
แม่นว่า
เออไอ้เสียไปไว้กับปลาหางนกยูงเลย
อ่า เนี่ยถ้าเป็นรากแดงๆแบบนี้มันจะป่งใหม่เนี่ยเห็นไหม
โอ
นี่
้
เนี่ย มันงอกขึ้นมาใหม่นี่เห็นไหม
ครับได้ความรู้ใหม่ด้วยครับนี่กับดีเดย์นี่แบบนี่มันเป็นความรู้รอบตัวที่เราอาจจะบ่ได้ อ่าไปแสวงหาใส่ไกลนะครับ นี่ได้
ถ้าถ้าเราจะขยายขยายพันธุ์ขยายพันธุ์เราเราเลี้ยงใส่อ่างดีกว่า
ครับ อืม
อ่า มันจะสามารถที่จะแตกเงาขึ้นไวเห็นไหม
อืม แล้วมันเป็นกอใหญ่แล้วเราจั่งไปแบ่งออกมาแม่นบ่
ครับแม่นแล้วเราสมมุติว่าเราเราสิเฮ็ดเป็นแบบคือจั่ง
โอ้ อ่า
อยากเอามาวางขายหรือว่าจั่งใดเราก็จะเอามาใส่แต่กระถาง
อืม
กระถางแล้วก็แยก
อืม
อ่า แบบนั้นอีกรอบหนึ่ง
เนาะ
แม่น
เพราะว่าเห็นเขาเพาะขายที่เขาไปขายตามอันตามตลาดตามนั้นเขาก็ค่อยแยกออกมาใส่กระถางเอา
ครับแม่น
อ๋อ แต่ถ้าเขาจะเพาะพันธุ์ให้มันได้เยอะๆเอาใส่ท่อไปเลยนะครับพี่ๆ
ครับผมแม่นแล้ว
ท่อวงเดือนเด้อนะครับ เอฟ ซี เห็นบ่นะครับใครอยากได้ขยายพันธุ์ดีๆนะครับ นี่เอาลงอ่างท่อบัวเลย ผมมีอ่างอยู่หลังบ้าน แต่ผมจะเอากระถางที่ไม่ได้ใช้แล้ว เอาเนี่ยใส่ก่อน แล้วผมจะเอาไปหย่อนลง
อืม
<laughs> ให้มันเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก
ครับ
จะได้แบบว่าเวลารากมันอันนั้นออกมันจะได้แบบยกขึ้นยกลงได้นะดีเดย์
อ่า แม่น
มีกระถางเก่าอยู่
ครับ
เออ แล้วก็
ของผมก็เฮ็ดจั่งซั้น
เออ เอากาบมะพร้าวหยัดใส่เนาะ แล้วก็
อ่า
บ่ให้มันลอยเนาะ
ครับเฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่บ่ให้มันลอย
เออ เออบ่ให้มันลอยกันมา
ครับผม
<laughs> นี่
ของผมเอาหินของผมครับ
ตรงดีเดย์เอาหินถ่วงเอานะฮะ
ครับ
อ๋อครับ สีสันสวยงาม มันมีดอกมีหยังบ่
บ่
บ่มี มีแบบนี้เลย
ครับ มันจะเป็นแบบนี้แต่ว่า อันถ้าสมมุติว่า มันนั่นโตเต็มที่โตเต็มที่ใบมันจะ
ใบมันประมาณใด
อ่าเป็นสีดำ
ใบมันประมาณใดใบอยู่เฮือนตัวที่มัน
โอ้โห
มันแผ่ออกแล้ว
อันที่มันใหญ่ต้นใหญ่มันหั่นบ่
เออ
ต้นใหญ่มันส่ำสองฝ่ามือผม
สองฝ่ามือ
ครับ
โอ้ จากนี้นะครับ เอฟ ซี จำไว้เด้อ นี่ครับ เป็นพยานนะครับ อันนี้ฝ่ามือเดียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปขยายมันจะออกสองใบนะครับ เป็นสองฝ่ามือนะครับนะฮะ
อ่า แล้วก็บอนดำมันจะมีหลายสายพันธุ์หลายสายพันธุ์
ครับ
แล้วก็จะมีสายพันธุ์อันที่ อ่า เป็นแสนก็มีเด้
อืมอืม
อ่า แล้วก็ อีหยังวุนี่ผมผมผมเบิ่งผมยังบ่ทันได้ศึกษาคัก
อืม
อัน มันมีตัวที่อันที่เป็นมันแพง
อืม
อ่า เป็นแสนเลย
อืม
บอนดำนี่ล่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิเป็นสายพันธุ์ของอีหยัง
นี่ ครับ
อ่า
อืม
ตัวน่ะ แต่ว่าที่เบิ่งนำตลาดหา อันนี้มันเป็น Black Magic
อืม
ตัวนี้เป็น Black Magic
ตัวนี้ Black Magic สีดำสวยนะครับ
ครับ อ่า
นี่ เดี๋ยวไปส่องดูอันดีเดย์เอาไปลงเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่
ครับ
ฮะ ตัวนี้ อันนี้คือดีเดย์เอามาจากบ้านนะครับ เอามาให้พี่เพชรนะครับ พี่นัทพี่เพชร วิธีการปลูกนะครับ นี่ เอาลงแบบนี้เลยค่ะพี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าดีเดย์จะเอาไปปลูกใส่นอมันเอามาลงอ่างเลย <laughs> แบบนี้เลย
มันมันมันสิแตกไว
ถ้าใครไม่สังเกตนี่นึกว่ากอบัวนี่ <laughs> ดีเดย์ดูแบบนี้พี่ๆดู
อ่า
เหมือนกอบัวชัดๆนะฮะ โอ้ย แล้วเพื่อนก็เอาหินถ่วงไว้นะครับ ทุกท่านนะฮะ คักเสยอ่า ได้ความรู้ใหม่ เดี๋ยวผมไปหาบัวแบบนี้มาลงอ่างข้างหลังด้วย ผมมีปลาหางนกยูงแต่ผมนะบ่ได้หาบัวนะครับ เดี๋ยวค่อยหาบัวบัวไปลงแล้วก็เอานี้ไปแซมนะครับ แต่ว่าเออวันเนี้ยผมจะเอาอันเนี้ยไปลงก่อนแล้วค่อยหาบัวไป <laughs> อ่ะขอบคุณนะฮะขอบ
พอดีว่าอ่า
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ ช่อง adisorn Family นะครับ ขอบคุณดีเดย์ด้วยนะครับ ที่ให้ความรู้นะครับครับผม สวัสดีครับ